สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน จู๊ด ซุนซับเบลนะครับกองหน้าตัวเป้าของทีมชาติไทยของเรานะครับ วันนี้นะครับมีชื่อลงสนามเป็นตัวจริง เป็นเกมที่ 2 แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับกริมสบี้ทาวน์นะครับจะออกไปเยือนฟลีตวูดทาวน์นะครับในเวลา 22 นาฬิกานะครับซึ่งเหลือเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะจะแข่งขันนะครับ ซึ่งช่องการถ่ายทอดสด ก็คือช่อง Mariner TV นะครับ ช่องทางการของสโมสรกริมสบี้ทาวน์ นะครับซึ่ง เป็นแมตช์ที่2นะต่อเนื่องจากแมตช์ที่แล้วนะครับจู๊ด ซุนซับเบล มีรายชื่อเป็นตัวจริงต่อเนื่องนะครับกับกริมสบี้ทาวน์ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับบรรดา เพื่อนๆนะครับที่กำลัง ติดตาม จู๊ด เบลล์นะครับที่เป็น นักเตะแห่งความหวังนะเป็นศูนย์หน้าผมคิดว่าเป็นศูนย์หน้าที่ดีที่สุดนะของทีมชาติไทยเรา ถือว่า อาจจะยังไม่มีผลงานเยอะนะแต่ว่าผม มองดูวิธีการเล่นนะการเข้าทำประตูนะครับชั้นเชิงต่างๆเนี่ย บอกไว้เลยครับว่า จู๊ด ซุนซับเบลนี่แหละครับ จะเป็นนักเตะที่ทรงคุณค่านะครับสำหรับทีมชาติไทยในอนาคตแน่นอน วันนี้นะครับเขาได้ลงสนามติดต่อกันเป็นแมตช์ที่2นะครับหลังจากที่ เขาย้ายนะครับมาจากสโมสรในสเปนนะครับมาอยู่ที่ ลีกอังกฤษนะครับกับสโมสรกริมสบี้ทาวน์ มาช่วงแรกก็แบบนี้แหละครับ ก็ต้องมานั่งสำรองก่อน เพื่อปรับสภาพปรับตัวเข้ากับทีมนะครับ และในที่สุดครับ ของแท้เพชรแท้คือเพชรแท้ครับ ตอนนี้จู๊ด ซุนซับเบลเนี่ยมีรายชื่อนะครับสวมเสื้อหมายเลข10ลงสนามให้กริมสบี้ทาวน์เป็นแมตช์ที่2ก็ติดตามชมทางช่องถ่ายทอดสดที่ผม เรียนท่านไปแล้วนะครับ ก็วันนี้เวลา 22 นาฬิกาตอนนี้เวลา 21 นาฬิกา 25 นาทีนะครับที่ผมกำลังนั่งพูดอยู่ตอนนี้ สำหรับข่าวคราวนะครับวันนี้พูดเรื่องข่าวคราวนิดหน่อย สำหรับทีมชาติเวียดนามนะครับ ตอนนี้นะครับเวียดนามเนี่ยมีโครงการนะครับที่จะเสริมนะครับนักเตะแข่งยุโรปเสริมทัพนะครับซึ่งเป็นเขาบอกว่าเป็นตัวโหดเลย นะครับคือรานฮีโมโรเงียนนะครับ ซึ่งเป็นดาวรุ่งนะครับ ลูกครึ่งฝรั่งเศสเวียดนามนะครับ ปัจจุบันเล่นในตำแหน่งกองกลางนะครับให้กับสโมสรชองแดงบอกโดบีนะครับในลีกเนชั่น3นะครับ ลีก3ของฝรั่งเศส สไตล์การเล่นนะครับเป็นกองกลางในประเภท box to box นะครับและมีความสามารถ ทั้งในเกมรุกและเกมรับนะมีจุดเด่น ทางด้านการอ่านเกมการครองบอลในพื้นที่แคบ และมีพละกำลังนะครับในการเล่นสูงมาก สื่อเวียดนามเผยนะครับอาจจะดึงมาทดลองในทีมเยาวชนก่อนสักระยะหนึ่ง ถ้าดีนะครับก็อาจจะดันขึ้นชุดใหญ่เลย เพื่อป้องกันแชมป์อาเซียนในเดือนพฤษภาคมคือกลางปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวคราวนะที่ทางเวียดนามนะได้มีการสเกาดูตัวนักเตะมาจากลีก3ของฝรั่งเศสนะครับ ซึ่ง ผมคิดว่าเวียดนามเนี่ย มี เป้าหมายในการที่ทำทีมชาติชุดใหญ่ให้แข็งแกร่งนะเพื่อจะมุ่งตรงไป สู่ทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ไม่ว่าจะเป็นชิงแชมป์เอเชียและคัดเลือกบอลโลก แน่นอนครับ เวียดนามคือคู่แข่งสำคัญของเราในย่านอาเซียน และในการพัฒนาเยาวชนเขาพัฒนาอย่างเข้มข้นด้วย มันติดเรื่องหนึ่งนะคือเวียดนามเนี่ย ถ้าเราจะดู นโยบายต่างๆแนวโน้มต่างๆเนี่ย ผมคิดว่านโยบายข้อที่2ในการพัฒนาเยาวชนเนี่ย เวียดนามนะมุ่งในการที่จะเสริมให้นักเตะเยาวชนแข็งแกร่ง เพื่อจะขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทีมชาตินะ แล้วก็ นโยบายที่จะ ส่งเสริมให้เด็กๆเขาเนี่ย มุ่งตรงไปสู่ลีกต่างประเทศหรือลีกยุโรปเนี่ยยังไม่เกิดขึ้นนะครับ เวียดนามยังไม่มีโปรเจกต์ DNA นะครับก็คงไม่ต้องห่วงอะไรมาก วัฏจักรนี้มันจะติดขัดแน่นอนครับท่านดูไปเรื่อยๆแล้วกันถ้าไม่เชื่อผมนะ ปั้นเด็กแข็งแกร่งขนาดไหนก็ตามแต่ในรุ่นเยาวชนเนี่ย แต่ถ้าเกิดมีการหยุดลีกเพื่อแข่งขัน AFF อยู่ มีการหยุดลีกภายในเพื่อแข่งขันในเมเจอร์อยู่เนี่ย ผมคิดว่าอันนั้นเป็นสิ่งที่ผิดนะ ในข้อที่2นะครับ การเจริญเติบโตของลีกภายในเนี่ย จะต้องพัฒนาควบคู่ไปกับ เยาวชน ถือว่าเป็นกิจการภายในเลยนะ ถือว่าเป็นอยู่ในข้อที่2 Continuity ครับลีกภายในของประเทศนั้นๆ และทีมเยาวชนจะต้องพัฒนาควบคู่กันไป และ นะครับจะต้องส่งเสริมลีกภายในให้ดีที่สุดครับ ไทยลีกสำคัญมาก นะครับต้องช่วยกันส่งเสริมไทยลีก ให้เป็นลีกที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะ และพร้อมกันนั้นก็ต้องพัฒนาเยาวชน ให้เติบโตขึ้นมาพร้อมๆกับไทยลีก และส่งเด็กเราไปอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ในยุโรปให้เยอะๆที่สุด นี่คือนโยบายข้อที่2 Continuity ครับ ก็ขอให้ท่านทราบด้วย ว่าผมเน้นพูดเรื่องทีมโปรเพราะว่าตอนนี้เราจะสร้างทีมโปรไม่ทันแล้ว ไอ้เรื่องเยาวชนเนี่ยเราพอพัฒนาตามหลังได้นะ แต่การที่เราไม่สร้างทีมโปรเนี่ยผมบอกไปเลยครับเป็นการเสียโอกาสอย่างยิ่งตอนนี้เวียดนามเขาพยายามสร้างทีมโปรแต่ทีมโปรเขาเนี่ยไม่มีอัตราส่วน 80-20 นะครับข้อที่1นะ เขาไม่ได้มีอัตราส่วน 80-20 เหมือนอย่างที่ผมพูดใน Continuity นะ เหมือนญี่ปุ่นก็ทำเนี่ย เวียดนามยังไม่ทำนะยังทำเหมือน เกาหลีอยู่ คือใช้นักเตะเท่าที่จะเรียกมาได้จากยุโรป ส่วนมากจะเป็นการโอนตัวหรือเรียกนักเตะลูกครึ่ง และอีกอย่างหนึ่งนะครับคุณภาพนักเตะของเวียดนามที่เรียกมาจากนอกเนี่ย ถ้าเป็นนักเตะที่เป็นเวียดนามลูกครึ่งเนี่ยสู้เราไม่ได้หรอกครับของเราเกรดดีกว่าเยอะ แต่ผมก็แปลกใจว่าทำไมเรายังโปรโมท เด็กภายในของเราขึ้นชุดใหญ่ไม่ยอมเลิกเนี่ย และมีท่าทีที่จะโปรโมทหนักขึ้นเรื่อยๆด้วย ทั้งที่น้องๆกลุ่ม U23 หรือเด็กภายในของเราเนี่ย ยังไม่ได้ไปผ่านประสบการณ์ในระดับยุโรปหรือในระดับญี่ปุ่นมาแม้แต่น้อยครับ นะครับถึงไม่ผ่านมาก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ เหมือนรุ่นพี่อย่างพี่เจพี่อุ้มพี่มุ้ยสักคนนะ แล้วดีกรีที่เรานะครับทำการแข่งขันภายในหรือ ในทัวร์นาเมนต์ที่แสดงผลงานได้ในการเอาชนะอาเซียนในรุ่น U ต่างๆเนี่ย ผมคิดว่าไม่ใช่ผลงานที่จะเป็นบทพิสูจน์ได้ หรือแม้กระทั่งว่าน้องๆ U23 หรือ U20 ของเราเคยมาติดทีมชาติชุดใหญ่ และแสดงผลงานได้ในทัวร์นาเมนต์เล็กๆบางทัวร์นาเมนต์ นะครับก็ไม่ใช่เครื่องหมายที่บอกว่าจะขึ้นมาติดทีมโปรได้นะ และหลายคนคงบอกว่าก็เอาน้องๆเข้าขึ้นมาก่อนสิ U23 ให้เขามาเคยชินกับทีมชาติชุดใหญ่ให้เขาปรับตัวเดี๋ยวเขาก็เก่งขึ้นเอง ทีมชาติชุดใหญ่หรือทีมโปรไม่ใช่ที่ผลิตเด็กครับ ไม่ใช่ที่ฝึกเด็กครับให้เข้าใจตรงจุดนั้นนะ ทีมชาติชุดใหญ่ทีมโปรเนี่ยทีมชาติไทยเนี่ย เขาเอาไว้แข่งทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ครับและทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์ทดลองเด็ก ไม่ใช่ทัวร์นาเมนต์ที่จะให้น้องๆนะครับมาเจริญเติบโตในทีมชุดใหญ่ไม่ใช่ครับ จะต้องดึงนักเตะจากยุโรปนะครับหรือสโมสรชั้นดีตามเกรดความสามารถมาอย่างโปร่งใสเท่านั้นครับ ไปสิครับไปเล่นอยู่ใน ข้อที่2สิครับ ถ้าเกิดยังไม่ได้ผ่านสโมสรชั้นนำมาเนี่ย จะไปดันก้นขึ้นมาได้ยังไงครับ นะครับไม่ว่าจะสังกัดไทยลีกอะไรก็ตามแต่ดีกรีมันยังไม่ถึงจะดันขึ้นมาได้ไงครับ นี่พวกคุณกำลังทำผิดเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยนะครับในการ สร้างทีมโปรในคอร์ทนิตี้เนี่ย ผมไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะตอนนี้ นะครับเพราะว่าเด็กเรายังดีกรีไม่ถึงครับ พอไปเจอทีมในระดับเอเชียที่เราแข่งขันเมเจอร์เนี่ย หรือในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกรอบที่สำคัญสำคัญเนี่ย น้องๆกลุ่มนี้เนี่ย จะเป็นพิษเป็นภัยกับน้องเขาเองนะ เอาเขาขึ้นมาติดแบบนี้เนี่ย มันไม่ได้ส่งเสริมอะไรน้องเขาเลยนะครับและมันยังให้ทีมชาติเราไป ไม่สามารถจะไปสู่เป้าหมายได้ด้วย ไม่รู้ผมจะพูดยังไงผมก็อ่อนใจแล้วแหละ ทำกันต่อไปครับ ทำกันต่อไปถ้าอยากนะครับอยู่แค่เวียดนามอยู่แค่อาเซียนก็ทำกันต่อไป เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่เคยเป็นบทเรียนให้กับพวกท่านเลย ในการที่จะทำฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ นะครับยังทำเหมือนเดิมทุกอย่างทุกประการ ไม่เป็นไรครับก็จะดูกันไปเรื่อยๆ นะครับมันอาจจะมีความสำเร็จบ้างพอ ทำให้เรามีแรงฮึดสู้ต่อไป นะครับเป็นวัฏสงสารไปเรื่อยๆแต่ความสำเร็จในระดับที่ควรจะเป็นของทีมชาติไทยของเราทั้งๆที่เรามีทรัพยากรในยุโรปมากมาย เรามีนักเตะเกรด A นะเกรด D เลยนะ ที่หลายๆประเทศในย่านอาเซียนต้องอิจฉาเราที่เรามีจู๊ดเบลล์มีเอราวันมีซิลวาแม็กเซสมีเอเดียสคอกมา มีสกอตคอนสเตเบิลมีพิลอสฟินบาวนักเตะเหล่านี้เป็นนักเตะที่เพื่อนบ้านเราจะต้องอิจฉาเรา แต่เรากลับ นะครับยังไปวุ่นวายอยู่กับเด็กภายในของเราอยู่ตลอดเวลา ทั้งๆที่เด็กเราเนี่ยเกรดยังไม่ถึงครับผมฟันธงเลย ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำเพื่ออะไร ทำไมถึงพอใจอยู่ในระดับอาเซียนน่ะทั้งนั้นที่เรามีโอกาสจะก้าวขึ้นไปดีกว่านี้สูงกว่านี้ นะครับทำไมไม่เรื่องก็ไม่รู้ครับ และมันน่าเสียดายที่สุด ที่ผมบอกว่าถ้าเกิดความเสียหายแล้วมันจะส่งไปอีกประมาณ 10-20 ปีนะครับ สิ่งที่เรากำลังทำ แบบตาบอดคลำช้างทุกวันนี้ มันจะส่งผลลบกับทีมไทยเราไปอีกประมาณ 10-20 ปีเลย มันฟื้นไม่ได้ครับ เนี่ยถ้าเราไม่ทำทีมโปรภายใน ปีนี้นะ ในต้นปีนี้เนี่ยเราสายมา1ปีแล้วเนี่ย ถ้าเรายังไม่ทำทีมโปรในแมตช์ major ที่จะเจอเติร์กอีกเนี่ยถ้าเรายังไม่เรียกนักเตะมา 80% อีกเนี่ย ความเสียหายนี้อย่างน้อย5ปีครับ และมันจะส่งผลไปถึง9ปี และจะไม่มีฟื้นแล้วครับ และต่อไปนี้ ทีมเพื่อนบ้านของเราก็จะทำทีมโปรในลักษณะโควต้าที่ไม่ครบนี่แหละแซงหัวเราไปคอยดูสิครับไม่เชื่อผมนะ ยังไงนะผมก็ จะพูดนะครับในลักษณะทัศนคติที่มันตรงๆแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ คือยังไงก็ยังห่วงใยทีมชาติไทยเราอยู่เสมอ อย่างไรนะครับ ก็หวังว่านะสิ่งดีมันจะเกิดขึ้น นะครับสิ่งที่มันถูกต้องจะเกิดขึ้นเสียที นะครับใครสนใจเรื่อง Core Strategy นะครับฟังได้ผมแปะลิงก์ไว้ นะครับในคอมเมนต์ ทุกคลิปที่ผมทำ นะครับผมปักหมุดไว้นะครับลงไปดูได้ในคอมเมนต์ ช่วยกันเข้าไปฟังครับว่า Core Strategy 4 ข้อคืออะไรครับขอบพระคุณมากครับ
ไปฟุตบอลโลกต้องเติมเสริมฮาเบ ไปฟุตบอลโลกต้องเติมเสริมฮาเบ ไปฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบ ไปฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบ เงื่อนไขมันมีเรื่องการแข่งขันทัวร์นาเมนต์หลักสองทัวร์นาเมนต์สำคัญกันระหว่างทางอยากให้ฟุตบอลโลกต้องสร้างทีมฮาเบสร้างทีมนักแต่ระดับโลกอย่าไปอุปปะโลกนักแต่สมัครเล่นชีกฎชีเกณฑ์ยักษ์แต่สมัครเล่นมาใส่ทีมโบ อย่าทำลายทัพยากรออันมีค่าที่ฟ้าประทานให้เราเก่งกล้าติดโบใบค่าที่เราประดับโลกที่เขาจะได้มาเรามันแค่ไก่กายาหอนหอน ไปฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบ ไปฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบ รักษาระเบียบข้ามครัวเทนนี้มีระดับฟุตบอลคุณท็อปเอเชียแน่นอนช้างศึกไทยแลนด์ ไปฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบ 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 เงื่อนไขมันมีเรื่องการแข่งขันทัวร์นาเมนต์หลักสองทัวร์นาเมนต์สำคัญกันระหว่างทาง อย่าไปฟุตบอลโลกต้องสร้างทีมมาเบ สร้างทีมนักเตะระดับโลก อย่าไปอุปบาทโลก นักเตะสมัครเล่น ฉีกกฎฉีกเกณฑ์ ยักษ์เตะสมัครเล่นมาใส่ทีมโบ อย่าทำลายทรัพยากรอันมีค่าที่ฟ้าประทานให้เรา เก่งกล้ากว่าโปรไฟคลาที่อยู่ระดับโลกที่เขาจะได้มา เรามันแค่ไก่กา อย่าหอยหอน ไปฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบ ไปฟุตบอลโลกต้องเตรียมทีมฮาเบ รักษาระเบียบข้ามขั้วเทนี้มีระดับฟุตบอลคุณท็อปเอเชียแน่นอน ช้างศึกไทยแลนด์